สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแทบแตก หลังแฟนคลับน้องหมูเด้ง พากันมาชมความน่ารัก วันนี้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว จังหวัดชลบุรี ประชาชนแห่กันพาบุตรหลานมาเที่ยวดูความน่ารักของ น้องหมูเด้ง เจ้าฮิปโปแคระที่เป็นซูเปอร์สตาร์ในโซเชียลในขณะนี้ โดยฮิปโปแคระชื่อ น้องหมูเด้ง เป็นลูกฮิปโปแคระเพศเมีย เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากแม่ชื่อโจนา อายุ ยี่สิบห้า ปี และพ่อชื่อโทนี่อายุ ยี่สิบสี่ ปี โดยชื่อหมูเด้งนั้นมาจากการเปิดโหวตของสวนสัตว์เขาเขียว ปรากฏว่ามีผู้โหวต สองหมื่น คน เลือกชื่อหมูเด้งจนเป็นที่มาของชื่อน้องหมูเด้งนั่นเอง ซึ่งหลายคนบอกว่าทั้งรูปลักษณ์และพฤติกรรมของน้องนั้น เด้ง สมชื่อ ด้วยความซุกซนตามประสาเด็ก ทำให้วิ่งดุกดิกทั้งวัน อีกทั้งยังสะบัดสะบิ้งไม่ชอบให้พี่เลี้ยงโดนตัว โดยวันนี้บรรยากาศคนเข้าชมน้องเป็นจำนวนมาก และเปิดเผยว่าได้เห็นน้องหมูเด้งมาจากโซเชียล เฟซบุ๊ก และ TikTok จึงพามาชมความน่ารักของน้องหมูเด้ง ทางด้านนายณรงค์วิทย์ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เปิดเผยว่า โดยบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้ตั้งแต่ แปดนาฬิกามีประชาชนแห่เข้ามาดูน้องหมูเด้งเป็นจำนวนมาก จึงทำให้พื้นที่บริเวณดังกล่าวแออัด โดยหลังจากนี้ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจะมีมาตรการใหม่ โดยจะเปิดให้เข้าชมน้องหมูเด้งเป็นรอบๆ รอบละ ห้า นาที เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถดูน้องหมูเด้ง ได้โดยไม่ต้องเบียดแออัด และไม่เกิดอันตรายกับตัวนักท่องเที่ยว สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ สอง ห้า สี่ หก หรือ ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ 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 ต่อ สอง หนึ่ง สาม ท่านสามารถรับชมข่าวสาร สถานการณ์ต่างๆ จากตะวันออกทูเดย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น ที่รวดเร็วกระชับ ฉับไวครับ